ยอดวิวน้อยรายได้น้อยจะเลิกทำคลิปแล้วนะ ไม่คุ้มค่าเสียเวลาเลย เอาเวลาไปทำงานอย่างอื่นจะมีค่ามากกว่า จะได้เงินมากกว่า แล้วแต่คุณเลยค่ะ แต่คนที่ยังมีใจอยู่ลองมาฟังทางนี้นะ เปิดใจฟังนิดนึง คลิปของสร้างเงินในอากาศก็ไม่ได้ว่าจะปังทุกคลิปนะ ก็มีหลายคลิปเหมือนกันที่ยอดวิวน้อย ถ้ายอดวิวน้อยเหรียญมันก็ไม่วิ่งเหรียญมันก็ไม่ขยับก็ขึ้นแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง แค่นั้น ก็ว่ากันไป หลายคนพอผ่านเงื่อนไขการสร้างรายได้ก็วาดฝันอยากจะให้เหรียญมันวิ่งเร็วๆ มันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มต้น การผ่านเงื่อนไขการสร้างรายได้แล้วมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เท่านั้น พอมาเจอเหรียญขึ้นแค่นี้ก็ท้อก็เลิกทำไม่ทันได้เริ่มเลย บอกว่าเสียเวลาเหรียญมันไม่วิ่ง ก็ถูกของเขา ใช่เหรียญมันไม่วิ่ง ถ้าถอดใจแล้วก็ไม่ต้องไปทำมันไม่มีประโยชน์ เสียเวลาเปล่าๆ ถ้าคิดแบบนี้ตั้งแต่แรกนะ ไม่ต้องทำเอาเวลาไปทำอย่างอื่น แต่ถ้าใครยังมีใจ ลองเปิดใจแล้วมาฟังทางนี้ เพจของเราโตขึ้นทุกวัน มันอาจจะโตช้าบ้างอะไรบ้าง แต่ผู้ติดตามมันก็เยอะขึ้นทุกวันเพิ่มขึ้นทุกวันลองสังเกตดูดีๆดิ จากที่เราลงคลิปไปแล้วขึ้นมาร้อยวิวสิบวิวร้อยวิววันหนึ่งเพจเราใหญ่ขึ้นทุกวันนี้สร้างเงินในอากาศลงไปปุ๊บแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะพันวิวขึ้นมาแบบแป๊บเดียว แล้วเดี๋ยวมันก็จะวิ่งวิ่งวิ่งของมันไปเรื่อยๆเหรียญมันก็วิ่ง จากร้อยวิวพันวิวมันก็จะกลายเป็นหมื่นวิวแสนวิวล้านวิว แต่มันต้องใช้เวลาของแบบเนี้ยถ้าคลิปเราไม่ดีจริงๆคอนเทนต์เราไม่ปังจริงๆไม่แตกต่างจากพวกจริงๆเราต้องใช้เวลาและความพยายามมากมากกว่าเพื่อนเขาเห็นคนอื่นเขาผ่านกันง่ายๆเหรียญวิ่งดีๆก็คอนเทนต์เขาดีเราจะเทียบกับเขาไม่ได้ถ้าเราอยากจะเทียบกับเขาเราต้องทำคอนเทนต์เราให้ดีเหมือนเขาแต่สำหรับบางคนที่คอนเทนต์ไม่ดีแล้วเหรียญเขาวิ่งอันนี้ต้องยอมเขานะเขาเป็นคนที่โชคดีมากๆถ้าเมื่อไหร่ที่เพจเราโตไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะทำให้เหรียญมันวิ่งแค่เราขยันลงคลิปรายได้บางคนตอนนี้แซงเงินเดือนประจำไปแล้วนะเห็นไหมที่เขาเอามาอวดๆกันนะทำให้ได้เหมือนเขาถ้าถอดใจตั้งแต่เหรียญมันยังไม่วิ่งตอนนี้ก็จบละไม่ต้องคิดจะทำต่อละมันไม่มีประโยชน์แต่ขออย่างเดียวอย่าบั่นทอนเพื่อนๆที่เขากำลังมีกำลังใจที่เขากำลังจะทำที่เขามีความตั้งใจว่าเพจเขาจะต้องโตให้ได้อะอย่าไปบั่นทอนกำลังใจเขาไม่ใช่ว่าคุณทำไม่ได้แล้วคนอื่นเขาจะทำไม่ได้เหมือนคุณคุณทำไม่ได้คุณก็เลิกแค่นั้นแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนๆเขาทำไปแล้วก็คอยยืนดูความสำเร็จของเขาแค่นั้นก็พอฝากไว้ให้คิด